สวัสดีค่ะ Aum Haworthia นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่อุ๋มจะนำ Haworthia มาใส่ปุ๋ยกัน ปุ๋ยที่อุ๋มใช้ที่สวนนะคะ เป็นหลักก็คือปุ๋ยมูลไส้เดือน เพราะว่า Haworthia เขาไม่ได้ชอบการเจริญเติบโตที่แบบเร่งโตอะค่ะ เราใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ดีกับระบบรากด้วย อุ๋มก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนประมาณนี้ แล้วก็จะโรย โรยแบบนี้ค่ะ โรยตามขอบกระถาง ก่อนที่เราจะรดน้ำ คลิปนี้จริงๆแล้วจะใส่ประมาณ อุ๋มจะรดน้ำกลางคืนเนาะ แต่อุ๋มถ่ายคลิปให้ดูเนาะ จริงๆแล้วเราควรจะใส่ก่อนรดน้ำในเวลากลางคืนค่ะ อุ๋มก็จะเคาะๆอย่างนี้ เห็นไหมคะ เคาะๆ เอามือกดไว้ตรงที่ต้นตรงกลางหน่อย อ่า พอดิน พอปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยลงไปแล้วปุ๊บ เราก็รดน้ำตาม แค่นี้เอง อันนี้คือวิธีทริคสั้นๆของการใส่ปุ๋ยให้กับน้องไม้อวบน้ำของเรา อย่างนี้ อันนี้ผมทำตอนเช้า เราตรงชุ่มกระถางนะคะ เพราะว่าไม้มีรากแล้ว ไม้เรามีรากแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้นะ โอเคค่ะ